สวัสดีค่ะ วันนี้MammaToomก็จะ มานำเสนอ เมนูไทยแบบเรียบๆง่ายๆนะคะวันนี้ เราจะมาดูกันว่าวันนี้MammaToomจะทำอะไรกับอาหารตอนเย็น กับอาหารเย็นในวันนี้เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ เอาละค่ะมาดูกันนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องมาเตรียม อุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆที่เราจะต้องทำและเมนูวันนี้ที่MammaToomจะทำก็คือ ผัดกะเพราไก่นะคะ นานแล้วที่ไม่ได้กินก็ รู้สึกว่าจะ หิวนิดๆเดี๋ยวมาดู กันต่อไปนะคะว่าจะต้องทำอะไรอุปกรณ์ก็มีนะคะ ไก่เราก็สับไว้แล้ว ก็มี ต้นหอม พริก แล้วก็ หน่อไม้ท่อนนะคะแล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้ ก็มีอันนี้ด้วย หัวหอมใหญ่ส่วนใบกะเพรา MammaToomก็จะไปเก็บที่ สวน ที่ ถ่ายไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามา เริ่มทำกันดีกว่าค่ะ เรามาดูกันนะคะนี่คือสวนผัก ย่อมๆของMammaToomนะคะ ก็จะมีพวก กระเพรา สะระแหน่ ตอนนี้ก็กำลังเพาะต้นหอม นี่นะคะดูนะคะอาจจะมืดไปหน่อยนะเพราะว่า ทำคลิปนี้ตอนกลางคืน <laughs> ตอนเย็นๆแล้วก็กลางคืนค่ะเพราะว่าตอนนี้ทำอาหารค่ำกัน เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะตอนอื่นก็ เรามาตั้งไฟกันนี่นะคะ ก็มีกระทะแล้วก็น้ำมันพืช ที่นี่ก็จะใช้น้ำมัน รับโอเลียนะคะ ที่สวีเดนนะคะเราก็ ใส่ไฟเลยค่ะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะแล้วก็เราจะมาผัดไก่กันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้ว MammaToom ก็จะ เอาไก่นะคะ ที่เราเตรียมไว้มาผัดนะคะ ผัดไก่ให้สุกไปเลยจนกว่าไก่จะ ผัดไก่ให้สุกเลยนะคะ ดูนะคะ เราก็ผัดไก่ไปเรื่อยๆ ใช้ไฟก็ไม่ต้องไฟ ร้อนมากนะคะไฟ กึ่งๆจะร้อนจัดอะไรเนี้ยค่ะเพราะ เดี๋ยวเราต้องผัดไก่ให้มันสุกนะคะถ้าไม่สุกเดี๋ยวเราจะท้องเสียนะคะ นี่ไงคะเรามาดูกันนี่ไก่ เห็นไหมคะไก่ก็ จะเริ่มสุกแล้วเราก็เกลี่ยๆกลับไปกลับมา ผัดให้มันสุกเลยนะคะเพราะว่าถ้าไก่ไม่สุกมันจะทำให้เราท้องเสียได้นะคะ นี่ค่ะก็ ใกล้แล้วล่ะค่ะMammaToom ก็จะผัดไปผัดมาอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะเพราะว่าใครๆก็ทำได้วันนี้MammaToom พาเข้าครัวนะคะ เราก็ผัดไปผัดมาอย่างนี้นะคะผัดจนกว่าจะ ไก่จะสุกนะคะอันนี้MammaToomสับไก่ชิ้นใหญ่เกินไปนะคะถ้าใครชอบ ชิ้นเล็กก็ ทำให้มันชิ้นเล็กลงได้นะคะอันนี้ ชอบชิ้นใหญ่ๆค่ะ แล้วค่ะตอนนี้ไก่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มปรุงรสกันนะคะ มันจะมี ซอสหอยนางรมนะคะ ก็ใส่ไปตามที่เราชอบ นะคะก็จะมีตอนนี้เราก็ ลดไฟลงสักหน่อยนะคะเพราะว่า ไก่มันก็สุกพอดีแล้ว ก็จะมีน้ำปลา ปรุงไปเลยนะคะ เอาตามรสที่ ทุกคน คิดว่าอร่อยนะคะตามใจชอบเลย ใส่ไปเลยนะคะปรุงรสไป เดี๋ยวเราค่อยมาชิมทีหลังว่า มันจะรสชาติได้ตามที่เรา ต้องการหรือเปล่า นะคะแล้วก็ รสดีบ้างนิดหน่อย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ ก็น้ำตาล ใส่ไปตามที่เราชอบ MammaToom นี่เป็นคนชอบหวานนะคะ เดี๋ยว เราจะใส่ มีน้ำตาลด้วยนะคะ น้ำตาล นี่ MammaToom เป็นคนชอบ รส หวานนิดนึง ก็ จะใส่น้ำตาลไป เยอะนิดหน่อย <laughs> ตามชอบ โอเค แล้วก็มา ผัดต่อ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันกับเครื่องไปเลย นะคะ ส่วนพริกเนี่ย เดี๋ยวเรามาผัดใส่ทีหลัง โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นฉุน เรามาใส่อันนี้ เราจะไม่ผัดพร้อมกันนะคะ เพราะว่ามันกลิ่นมันฉุนเกินไป นี่ค่ะ ผัดไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ โอเค นี่นะคะ ดู เนี่ย มันก็ หน้าตา ก็จะออกมา ดูดี แล้วแต่ชอบ ใส่ เครื่องปรุงที่เราคิดว่าเราชอบนะคะ ใส่ไปเลย โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ผัก นี่ค่ะ พวก เครื่องเคียงนะคะ พวกผัก ใส่เข้าไป นี่ค่ะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะคะ ว่ามันจะ ออกมารสชาติยังไง แซ่บหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ใส่รวมไปเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นขั้นตอนผัดครั้งสุดท้ายแล้ว นะคะ แล้วก็ คลุกเคล้า เข้ากันไปเลยอย่างเงี้ย อันนี้ชอบเป็นคนที่ชอบกิน ผักนะคะ พวก ก็เลย รู้สึกจะใส่เยอะไปหน่อย นะคะ นี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ เพิ่มไฟได้นะคะ เพราะว่าเราก็จะผัดผักสักหน่อยให้มันสุกพร้อมๆกัน นะคะ ถ้าชอบ สีเข้มข้นหน่อยเราก็ใส่ ซีอิ๊วดำได้นะคะ ถ้าเป็นคนชอบเข้มข้นหน่อย นะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็จะมีซีอิ๊วดำใส่สักหน่อย เพื่อเพิ่มสีสัน นี่ค่ะซีอิ๊วดำ อย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยวมันจะข้น สีดำเกินไป เนี่ย ก็ใส่ไปเลยนะคะ นี่เราก็จะมาดูสีสันกันเห็นไหมคะ สีสันมันก็จะเริ่มสวยงามแล้ว เพิ่มไฟไป เพื่อผัดผัก นี่ค่ะสวยงาม ผัดไก่ของเรา นี่ สวยงาม ผัดไป นะคะ สวยงามมาก สีสัน แล้วเราก็จะมาชิมดูนะคะว่ามันเป็น รสชาติที่ เรา ต้องการหรือเปล่า <coughs> โอ้โหรสจัดมาก เดี๋ยวอันนี้รู้สึกว่าจะขาด ซอสนะคะ เป็นคนชอบรสจัด ขาดซอสใส่ไปแล้วก็มาปรุง โอเค สุดท้ายก็เนี่ย พระเอกของเรื่องใบกะเพราปลูกเอง ที่สวน จะว่ากันแล้วก็ใส่สุดท้ายแล้วก็ปิดไฟ คลุกเคล้า ครั้งสุดท้ายโอ้หอมมาก นานแล้วไม่ได้มานานแล้วนะคะเนี่ยไม่ได้กินกะเพรา นานแล้วเนี่ยผัดไป ค่ะนี่หน้าตา สวยงาม หน้าตาน่ารับประทาน นี่ค่ะ นี่ เห็นบ้า หน้าตาน่ารับประทาน เสร็จแล้ว โอเคค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะก็มาดูหน้าตาว่าออกมาเป็นไง เนี่ยมีไข่ดาวด้วยเห็นไหม หน้าตาออกมาดูดีมากเลย เนี่ยรสชาติก็แล้วแต่ที่เราชอบนะคะ มาแล้วผัดกะเพราไก่ไข่ดาว เมนูง่ายๆ วันนี้MammaToom พาเข้าครัว ใครๆก็ทำได้นะคะ ออกมาดูดี โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ การนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอต่อไปก็ หวังว่าทุกคนคงจะ ชื่นชอบและติดตาม คลิปต่อไปMammaToomก็จะทำให้ ดีที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ